สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับ เช้าๆนะครับผมกับบรรยากาศ นี่ก็เดินมาปล่อยเด็กๆนะครับมันไปกับ ป้านางแล้วนะครับ หน้าบ้านลุงเดียกำลังทำความสะอาดของไรเสร็จนะครับ นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับผมเนาะ นี่ครับผม แล้วก็ซักผ้านวมให้เด็กๆเรียบร้อย ตอนนี้เด็กๆไปนู่นกันหมดแล้ว เสร็จสรรพนะครับ นู่น <laughs> ให้กินเช้าแรงก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดนิสัย ขอให้ได้ยินลุงเดียนะ ขอให้ได้ยินเสียง ขอให้ได้ยิน ดูครับ นี่บรรยากาศนะครับ อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน ไม่ออก ไม่ออก จะไปไหนได้อะ น้องซนกัน ดู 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 ขอให้ได้ใช้เสียง คือเอาเสียงไว้ก่อน ได้ใจเนี่ย พอใช้เสียง ได้ ก็เลยติดนิสัยใช่ไหม เล่นกันอยู่ในนี้แหละก่อน เช้ายังไม่กินก่อน ยังไม่กินก่อน มันเช้าเกิน เข้าใจไหม นะ แหม ขอให้ได้ใช้เสียง อย่าปล่อยเขาเล่นสักพักก่อนครับ เดี๋ยวเช้าแรงก็ติดนิสัยครับผม ดูแม่ โซ่ตะขอโซ่เอาไม่อยู่ครับผม ดิ้นจนหลุด แล้วดูสภาพครับ แล้วหลายรถ สองคนเสี่ยโด้ชวนกันหลายรถ บุญรอดนู่นผูกไว้แล้วครับ ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็บอกอยู่ว่าเขาเบื่อหนู เบื่อหนู ใส่ ห้ามไม่ฟังเลยครับ พอได้หลุดไปแล้ว ถึงเนี่ยครับ เห็นไหม เล่นกัน ถึงไม่ให้เขาหายได้ไงครับผมดู ล่ามโซ่แล้วก็เอาไม่อยู่ นู่นครับ ตัวนำครับผม นั่นตัวนำ เสือโด้ไม่เคยทุกหลำนะครับ ไม่เคยทุกหลามโซ่กับว่าจับดิน วันนี้เขามาบอกนะครับว่าเขาจะเบือนลุงเดียจับดินไม่ให้ คือไม่ให้หลามนะครับผมนะเขาไม่เคยทุกหลามตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เล็กกันนะ ก็เลยต้องมาเตียวลายกันครับย้ายไปเล่นลามให้พวกนี้ครับ อย่าชวนกันออกไปเล่น อันนี้ไม่ไหวครับดินจนว่าลุด จนเล็กงอไปเลยครับผมโซ นั่นดีว่าเขาเบื่อมา2 วันแล้วครับ ใช่ คือ เขาจะตั้งไว้ด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าเสร็จแล้วก็จะไหลไปด้านหลังนะครับเที่ยวป่าเที่ยวนู้นนะครับโคนต้นไม้แต่ว่ามีนู่อยู่นะทีนี้ ลุงเดียก็พยายามลาม พยายามเฝ้าระวังทุกตัวครับ ไม่ฟังครับ ไม่จับไม่น่าไปกินแล้วครับถ้าไปกินก็น่าจะมีอาการแล้วแหละ ดูอันนู้นก็ใช้เสียงกันเหลือเกินเพราะได้ไงใช้เสียงแล้วมันได้ไง ก็เลยใช้เสียงตลอด <laughs> ไม่เอาไม่เอาร้องยังไงก็ไม่เอา เริ่มติดนิสัยแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็ดขาด ไม่เอา อยู่นี่แหละไม่เอา เนี่ยครับจ่ายเสียงแล้วได้ไง ไม่หรอก คือปล่อยไม่ได้นะครับเขาหากินปฏิกกันอย่างกินกับผมถึงไม่ได้กับอันตราย กัดแถเล่นแล้วก็เป็นเศษแล้วก็กิน ไอ้เนี่ยถ้าลุงเดียอยู่กายแบบนี้จะไม่เป็นไรก็ไอ้หนังเฝ้าไว้ แต่พอลุกขึ้นนี่จ่ายเสียงทันทีครับ แต่หนังอยู่แบบนี้จะไม่เป็นไร เงียบครับ แล้วถึงไม่ต้องได้ทำงานอื่นกัน ฮะ ไม่ต้องได้ทำงานอื่น ไม่ออกไม่ออกหรอกไม่ไปลูกไม่ไป นะ มันไม่ใช่เวลา เพราะเมื่อวานลงปล่อยแล้วก็ เผลอปุ๊บกลางถนนเถียงทุกคำ เถียงทุกคำ ไม่ต้องมาเถียง เมื่อวานลองปล่อยนะครับปล่อยวิ่งเล่นก็จะไปอยู่แต่กลางถนนกันตามตัวใหญ่ๆไป วันนี้ก็เลยไม่ปล่อยแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพลอระวังไม่ทันครับ รู้เรื่องนะ ตีขอก็เหมือนกันนะครับถ้าลุงเดียหนังอยู่ก็จะไม่โวยวายครับ แต่ถ้าพอไม่อยู่ปั๊บเรียบร้อยก็ลุก โวยวายทันที ตื่นตั้งแต่ไม่สว่างนะครับตามห้าดีๆนะครับผม ตี 5:30นะครับตื่นมา เพราะว่าเอใจไม่ได้ยินเสียงครับก็เลยคิดว่าต้องใช้ โซลุดหรือซูกาดไปแล้วจริงครับผม5 ตัวกว่าจะเจอครับไปตามมา ไปกับเสียโด ใจได้กับกลัว ไปกินยาเบื่อเนาะ นั่งเล่นกันอยู่นี่แหละอากาศดีๆ ฮะ รีบกินไปไหนอะข้าวฮะยังเช้ามืดอยู่เลย <laughs> ต้องให้นั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้เหรอฮะตลอดเลยเหรอ ฮะถึงไม่โวยวายฮะ ทำไรมีขาวทำไร ฮะ เอานะเล่นกันอยู่นี่นะ ลงไปเข้าห้องน้ำตัวร่าก่อนนะเล่นกันนี่แหละเดี๋ยวดูกับเวลาลุกขึ้นเขาจะโวยวายไหมครับ ดูนะ ยังครับ ยังไม่ทันเล่นดีครับ และมีข้าวเว้นแหละ แต่มีข้าวจะไม่โวยวาย <laughs> นั่งมอง นั่งมองแล้วนั่งมองเลย เออ นั่งมอง เออ โอเค ไม่โวยวายแล้วครับ โอเค นะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ฝากติดตามช่องลุงเดียร์ด้วยครับ ป้านาง ป้าวันนะครับ บ่าวโทนนะครับ บ่าวโทนก็หมานอีกแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ